สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนแบบละเอียดวิธีการฝึกเล่นเพลง Stay ของพี่ปามี่นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับตั้งสายให้ตรงกับแอป Tuner แบบมาตรฐานแล้วก็มาฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เอาละครับสำหรับมือใหม่ก็สามารถเล่นเพลงนี้ได้ฝึกอ่านแท็บกันไปทีละขั้นตอนนะฮะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบสายแท็บกับสายกีตาร์ในทิศทางของคนดูนะฮะเมื่อผมดีดสายที่หก ให้ก้มดูสายกีตาร์ของตัวเองเปรียบเทียบกับแท็บนะครับเส้นที่หกของแท็บก็จะอยู่ด้านล่างเป็นทิศทางเดียวกันกับของผู้เรียนนะฮะแล้วก็เส้นที่ห้า ดีดด้วยนิ้วโป้งนะครับเส้นที่สี่ เส้นที่สาม เส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่หนึ่ง เอาละครับจุดสีประจำตำแหน่งนิ้วหลักสูตรของผมก็จะเป็นจุดสีเขียวแทนนิ้วชี้สีเหลืองแทนนิ้วกลางสีแดงแทนนิ้วนางแล้วก็สีน้ำเงินแทนนิ้วก้อยมาดูในส่วนของ part ที่หนึ่งนะครับ part แรกผมก็จะให้โฟกัสที่ทำนองแบบนี้ แล้วก็ part ที่สองก็จะเป็นของคอร์ด F นะฮะ คราวนี้ใน part ที่หนึ่งก็จะเป็นของคอร์ด A minor A sus ทู แล้วก็ G sus โฟร์ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ห้องแรกกันก่อน ห้องที่หนึ่งเนี่ยเราจะนับจังหวะมาสามจังหวะก็คือ one two three แล้วก็ โน้ตมีกับโน้ตตัวฟาที่อยู่ในจังหวะที่สี่ ก่อนที่จะเล่นนะครับ ให้เราเตรียมนิ้วก้อยเนี่ย มากดโน้ตตัวฟาเฟตที่หก จุดสีประจำตำแหน่งของนิ้วก้อยก็คือสีน้ำเงินนั่นเอง เราจะดีดสายเปล่าที่จังหวะที่สี่นับ four ดีดด้วยนิ้วนางนะฮะ แล้วก็ดีดนิ้วกลางในสัดส่วนที่นับ and ที่เรากดรอไว้สายที่สองเฟตที่หกแบบนี้กดด้วยนิ้วก้อยนะครับ คราวนี้ทบทวนกันนิดหนึ่งนะฮะ นิ้วโป้งจะเล่นสายเบสสามเส้น ถ้าในแท็บกำหนดเล่นเบสสายที่เป็นสามเส้นบนจะใช้นิ้วโป้งดีดทั้งหมด ส่วนนิ้วชี้ก็จะประจำสายสามกลางสองนางหนึ่ง เพราะฉะนั้นสายที่หนึ่งเราก็จะดีดด้วยนิ้วนาง ในขณะที่มือซ้ายนิ้วก้อยกดรอไว้ นับ one two three แล้วก็ four and แล้วก็ one ในจังหวะที่เรานับ one เนี่ย four and แล้วก็ one ให้เรา เอื้อมมือมารอนะครับ เตรียมกดเฟสที่สองสายที่สี่ด้วยนิ้วชี้ก็จะเป็นโน้ตตัวมี แล้วก็นิ้วก้อยกดโน้ตตัวโดสายที่สามเฟสที่ห้าแบบนี้ สังเกตที่แท็บประกอบนะครับ ในจังหวะที่หนึ่งเราจะเล่นโน้ตสายเบสก็คือสายที่ห้ากับสายที่หนึ่งพร้อมกัน ในขณะที่เราดีดเรายังไม่ได้กดนะครับ เราดีดไปก่อน one แล้วก็ and เราค่อยเอานิ้วโป้งมากดแล้วก็ two สัดส่วน and แล้วก็ยังดีดนิ้วโป้งใช้นิ้วโป้งดีดสายที่ สี่ อยู่นะครับแล้วก็นิ้วชี้ดีดสาย สาม จังหวะที่ สอง นะฮะ เห็นไหมฮะ เล่นรวมกันเป็น one and two and สัดส่วน and แล้วก็ดีดสาย สอง เป็นนิ้วนาง แล้วเราก็จะดีดจังหวะที่ สาม ใช้นิ้วโป้งไปดีดสายเปล่าเส้นที่ ห้า เป็นโน้ตเบส อันนี้ก็จะเป็นการเกาคอร์ดรอบที่ สอง ก็คือ three and four and เอาละครับ จากสายที่เราเห็นนะครับ มันก็จะดีดสายที่ ห้า ก็ดีดด้วยนิ้วโป้งเลยครับ แล้วก็ไล่จากสายที่ หนึ่ง มา ดีดด้วยนิ้วนาง สายที่ สอง ดีดด้วยนิ้วกลาง แล้วก็ดีดสายที่ สาม ด้วยนิ้วชี้ ในตำแหน่งที่เรากดรอไว้อยู่แล้ว เอาละครับ เล่นรวมกันมา one two three four and one and two and three and four and แล้วก็มาคอร์ด G ครับ นิ้วกลางกดเพิ่มเข้าไปในสายที่ หก เฟสที่ สาม ดีดนิ้วโป้ง นับเป็น one แล้วก็ and two and สัดส่วน and ของจังหวะที่ หนึ่ง จะเล่นเหมือนกันกับห้องก่อนหน้า แต่ว่าจะต่างกันตรงที่เบส ก็เป็น one and two and นิ้วที่เราดีดก็จะเป็นโป้ง โป้ง ชี้ กลาง เอาละครับ จังหวะที่ สาม ก็จะเป็นโป้ง โป้ง อีกครั้งหนึ่ง ก็คือ three and แล้วเราก็จะยกนิ้วออกเลยครับ แล้วก็เราจะเล่นในจังหวะที่ สี่ ก็คือ four and อันนี้ผมใช้เป็นเทคนิค hammer on นะครับ เพื่อช่วยให้มาจับคอร์ด F ได้ง่ายขึ้น อ่าเราจะจับคอร์ด F ได้ไวขึ้นสำหรับมือใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นมือที่แบบชำนาญแล้วนะครับ การเลื่อนมือไม่ใช่ปัญหาก็เล่นคอร์ด G ใช่ไหม เราก็เล่นแบบนี้เป็น three and four and แล้วก็ one อ่า มือฉมังก็จะสามารถแบบเปลี่ยนคอร์ดได้ทันจากเฟสที่ หก มาหาเฟสที่ หนึ่ง ได้แบบนี้ แต่มือใหม่แน่นอนครับว่า ใช้ตัวเลือกนี้ดีกว่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นตรงคอร์ด F เล่นกับคอร์ด G ส่งไปหาคอร์ด A แบบนี้ one and two and three and four and one and two and three and four and แล้วก็อันนี้ก็จะวนไปหาตรงคอร์ด A เหมือนเดิม ก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ คล้ายๆ loop เลย คราวนี้เรามาดูตรงคอร์ด F เราก็จะจับนิ้วชี้มาแล้วใช่ไหมครับ ตอนที่เราส่งมามีฟา hammer on แล้วก็มีอ่ะกดนิ้วชี้ค้างไว้ แล้วเราก็เดินเบสในสายถัดไปก็คือใช้นิ้วนางเนี่ยมากดเป็นลำดับถัดไปเลยครับ เติมไปทีละนิ้ว นิ้วนางกดเฟสที่ สาม สายที่ ห้า แล้วก็ดีดเส้นที่ ห้า ด้วยนิ้วโป้ง แล้วก็นิ้วกลางค่อยกดไปสายที่ สาม เฟสที่ สอง แล้วก็ดีดด้วยนิ้วชี้ แล้วก็นิ้วกลางดีดเป็นสายเปล่า เป็นสัดส่วน and แล้วก็วนกลับมาเล่นเบสใหม่นะครับ เป็น one แล้วก็ลงนิ้วก้อยไปสายที่ หนึ่ง เฟสที่ สาม ก็จะเป็น and แล้วก็เกานิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ สายที่ สาม กับสายที่ สอง แบบนี้ เล่นรวมกันก็จะเป็น one and two and three and four and แล้วเราก็ยกนิ้วนางออกมาเปลี่ยนเป็นคอร์ด G ในขณะที่เรายังกดนิ้วกลางค้างไว้อยู่นะฮะเราก็เล่นไป one แล้วค่อยยกออกนะครับแล้วเราก็ดีดสายเบสเส้นที่สี่ and แล้วก็ two and เอาละครับตรงคอร์ด G นะครับ one and two and แล้วก็ อันนี้ผมจะเล่น สไลด์มานิดหนึ่งแต่จริงๆเนี่ยในเพลงก็อาจจะไม่มีสไลด์เนาะแต่เล่นสไลด์เพื่อให้มันเกิดสำเนียงเชื่อมต่อ three แล้วก็ and ย้ายนิ้วชี้มากดสายที่สี่เฟสที่สองแบบนี้แล้วก็ดีดสายที่หนึ่งโฟกัสไปที่นิ้วก้อย เฟสที่หกสายที่สองแบบนี้ คอร์ด G มันจะเล่นเชื่อมต่อกันมาแบบนี้ลองฝึกความต่อเนื่องนะครับ one and two and three and four and เอาละครับแล้วเราก็จะมาวนลูปที่คอร์ด A เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเลย แล้วก็คอร์ด F เล่นเหมือนเดิมก่อนสองจังหวะแรก คราวนี้คอร์ด A นะฮะ เอาตรงคอร์ด A สองจังหวะนี้ก่อนจังหวะที่สามนะครับเป็น three แล้วก็สไลด์จากเฟสที่สามมาเฟสที่ห้า and แล้วก็จังหวะที่สี่นับ four กดด้วยนิ้วก้อยเฟสที่ห้าสายที่หนึ่งนะฮะเป็น four แล้วก็ and ดีดด้วยนิ้วชี้สายที่สามอีกครั้งหนึ่ง เล่นแบบต่อเนื่อง three and four and เอาละครับเอามาตั้งแต่จังหวะที่หนึ่งคอร์ด F เล่นต่อเนื่อง one and two and three and four and ต่อไปเชื่อมไปหาคอร์ด G นิ้วชี้มารอไว้นะครับสายที่หกเฟสที่สามแล้วก็ยังกดนิ้วนางกับนิ้วก้อยอยู่นะฮะแล้วก็เล่นไปจังหวะที่หนึ่งนับ one and มันจะเชื่อมโยงกันเลยนะครับเชื่อมโยงกันที่เล่นเบสแล้วก็ยังเล่นโน้ตตัวเดิมอยู่ยังไม่เปลี่ยนมือนะฮะเล่นรวมกันตรงคอร์ด F มานะครับ one and two and three and four and one and เอาละครับแล้วก็มาจังหวะที่สองยกนิ้วนางกับนิ้วก้อยออกมาเตรียมนิ้วกลางสายที่หนึ่งเฟสที่สามดีดเป็น three and อ่ะผมจะแกะโน้ตตัวนี้มาให้ฝึกเล่นแบบง่ายๆนะครับมันเป็นแบบนี้ one and two and ต่อไป อี เซเว่น แล้วก็ดีดตามเส้น อันนี้ก็เอาออกไปเลยครับมือก็เอาออกไปเลยดีดสายหกแล้วก็สายสามกับสายสองพร้อมกันรวมกันเป็นสามเส้นนะฮะเป็น three แล้วก็นิ้วชี้มารอไว้สายที่สามเฟสที่หนึ่ง and แล้วก็นิ้วก้อยสายที่สองเฟสที่สามเล่นจังหวะนี้นะครับ three and four and เสร็จแล้วสุดท้ายนะครับยกนิ้วก้อยออกเราก็ค่อยๆดีดไล่จากสายหก แล้วก็สายห้าค่อยเอานิ้วลงไปทีละนิ้วนะครับนิ้วกลางสายที่ห้าเฟสที่สอง แล้วก็นิ้วนางสายที่สี่เฟสที่สองแล้วก็ดีดสายที่สาม เล่นรวมกันเป็น one and two and three four เอาละครับเป็นยังไงฮะค่อยๆฝึกไปทีละคอร์ดนะครับแล้วก็ลองสังเกตการเชื่อมจังหวะให้ต่อเนื่องระหว่างอีกคอร์ดหนึ่งไปสู่อีกคอร์ดหนึ่งผู้เรียนสามารถหยุดแล้วก็ย้อนในส่วนที่ตามไม่ทันหรือส่วนที่ไม่เข้าใจวนกลับไปทำซ้ำวนกลับไปฟังอธิบายซ้ำแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทำซ้ำๆวนลูปอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะแกะได้สำเร็จแล้วก็ทบทวนซ้ำๆมันก็จะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็จดจำได้ง่ายเวลาที่เราเอาไปนั่งฝึกซ้อมนั่งฝึกฝนมันก็จะเล่นไปด้วยความเข้าใจพัฒนาเป็นความจำฝังลึกสามารถเอาไปใช้เล่นออกงานหรือว่าเอาไปเล่นในช่วงโอกาสที่ผ่อนคลายได้อย่างสบายใจได้อย่างมีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานการสอนของผมด้วยนะครับใครที่สนใจเรียนก็สามารถสมัครเข้าคลาสมาเรียนด้วยระบบโค้ชชิ่งกับผมได้เลยนะฮะผมก็จะดูแลการฝึกเป็นพิเศษให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคนแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้จากการส่งการบ้านด้วยระบบโค้ชชิ่งแบบตลอดชีวิตนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการฝึกเล่นกีตาร์กันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ